เป็นธรรมดาสำหรับข้าราชการที่ต้องมีการแต่งตั้งโยกย้ายเมื่อสิ้นปีงบประมาณสำหรับกระทรวงศึกษาธิการปีนี้ มีการแต่งตั้งผู้บริหารระดับ 11 เป็นหัวหน้าองค์กรหลักถึง 3 หน่วยงาน คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยนายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายให้ทำงานแบบบูรณาการ โดยปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้นำ วันนี้เราจะไปคุยกับนายประเสริฐบุญเรือง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่กันค่ะ
ครับสำหรับการดำเนินงานต่อไปหลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับจะพยายามมุ่งเน้นปลายทางอยู่ที่ตัวเด็ก แต่ก่อนที่จะถึงตัวเด็กนั้นเนี่ยการดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่าต้องมาพูดถึงเรื่องการใช้งบประมาณด้วยแล้วการสรรหาคนเข้ามาสู่ตำแหน่งด้วยการบูรณาการทุกแท่งทุกหน่วยงานให้ทำงานร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพ หวังผลสูงสุดก็คือผลที่จะไปถึงตัวเด็กมีคุณภาพที่ดี สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นคือเป้าหมาย เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการให้หลอมรวมสร้างความเป็นเอกภาพในการทำงานร่วมกันทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นแท่งของสปท.แท่งของอาชีวะแท่งของสภารวมทั้งกศน.สช.และกกส.เมื่อส่วนกลางเป็นเอกภาพในจังหวัดเองก็ต้องเป็นเอกภาพโดยเฉพาะท่านศึกษาการจังหวัดเนี่ยต้องเป็นหลักให้กับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีเอกภาพทำงานร่วมกันให้บรรลุวัตถุประสงค์ของ งานที่ได้รับมอบหมายไปที่ท่านรัฐมนตรีให้นโยบายในการรัดเข็มขัดนะ ผมก็ถือว่าการรัดเข็มขัดมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีเงินเหลือ เพื่อที่จะนำเงินที่เหลือนั้นเนี่ยไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะเอาไปพัฒนาหลักสูตรพัฒนา วัสดุอุปกรณ์ในการที่จะดำเนินการเรียนการสอนให้เกิดคุณภาพโดยเฉพาะงดการไปดูงานต่างประเทศ1ปี โครงการใหญ่ๆก็ไม่จัดนะฮะเงินก็จะได้เหลือแล้วก็อีเวนท์ ที่ใช้เงินในการที่ไปจ้างเอกชนมาดำเนินการแทนเนี่ยนะฮะ รวมทั้งการดำเนินงาน งานต่างๆเช่น เรื่องการต่างประเทศเนี่ยสำนักงานการต่างประเทศมีทุกหน่วยงานเนี่ยนะให้มาบูรณาการใช้งบประมาณอย่าง เกิดประสิทธิภาพอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการใช้งบประมาณที่ซ้ำซ้อนถ้าเรา หลอมรวมหมายว่าบูรณาการใช้งบประมาณร่วมกันได้เนี่ยมันก็จะมีเงินเหลือ เพื่อที่จะไปใช้โปรเจกต์ต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาให้การเรียนการสอนได้เกิดประสิทธิภาพนะครับมีวัสดุอุปกรณ์ เครื่องเทคโนโลยีต่างๆเพื่อไปสนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพเกิดขึ้น สรรหาเรื่องการที่จะนำคนมาทำงานให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ย ท่านรัฐมนตรีก็มีนโยบายว่าการสรรหาครูก็เหมือนกันควรออกแบบมีคณะกรรมการเพื่อที่จะมาคิดการที่จะพัฒนาเอาคนรุ่นใหม่คนที่เก่งภาษาเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เก่งเรื่องการนำหลักสูตรต่างๆไปเกิดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและนักเรียนได้เรียนเนี่ยก็สามารถพัฒนาการเรียนการสอนได้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นการที่จะคัดคนมาในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเน้น เรื่องภาษาก็จำเป็น เรื่องคอมพิวเตอร์หรือเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็จำเป็นฉะนั้นจะไม่ใช้เฉพาะการสอบแข่งขันอย่างเดียวนะก็จะมีการ วัดผลประเมินผลเกี่ยวกับการนำ วัสดุอุปกรณ์ไปเสริม เติมเต็มในการพัฒนาการเรียนการสอนนะครับฉะนั้น การคัดบุคลากร ที่จะไปเป็นทั้งผอ.ทั้งรองผอ.ทั้งครูผู้สอนหลักเกณฑ์การพัฒนาวิทยาฐานะก็เช่นเดียวกัน ให้มันไปเอื้อต่อการที่เขาอยู่ในห้องสอนเด็กแล้วเด็กมีคุณภาพสูงขึ้นเด็กได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น ตัวเขาก็ควรจะได้รับวิทยาฐานะที่ดีขึ้น ไม่ใช่มาใช้หลักเกณฑ์ในการที่จะใช้หนังสือทำวิทยานิพนธ์เพื่อที่จะใช้กระดาษอย่างเดียวแล้วก็ได้วิทยาฐานะที่ดีขึ้น สิ่งที่เราพัฒนาทั้งคนทั้งประหยัดเงินเพื่อที่จะเอาเงินนั้นมาทำโครงการที่เป็นโปรเจกต์การเรียนการสอนที่ทันสมัยเนี่ยเรื่องโครงสร้างก็จำเป็นซึ่งเรามองว่าโครงสร้างเดิมที่มีการตั้งศึกษาการจังหวัดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีการซ้ำซ้อนอยู่ในพื้นที่ เช่น ศึกษานิเทศเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีศึกษานิเทศทั้งของสปท.และมีศึกษานิเทศของสป.คือศึกษาธิการจังหวัด ตรงนี้นี่เมื่อการซ้ำซ้อนจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยก็ คงจะเข้าไปสู่กระบวนการปฏิรูปการศึกษามีคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาที่จะปรับแก้เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนเสียเงินไปเปล่าๆแล้วคุณภาพการศึกษาก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะการนิเทศไม่ได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องการตรวจสอบภายในนะฮะที่มีการซ้ำซ้อนมีสำนักงานตรวจสอบภายในอยู่ทั้งของสพฐ.ของเขตพื้นที่ มีทั้งของศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งกฎหมายเองก็กำหนดว่าหน่วยตรวจสอบภายในจะต้องอยู่ที่หน่วยงานที่เป็นนิติบุคคล แต่ถามว่าณวันนี้จะแก้ปัญหาการซ้ำซ้อนอย่างนี้อย่างไรเนี่ยนะครับก็คงจะไปขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปกระทรวงโครงสร้างกระทรวงอีกทีหนึ่ง ผมมองว่าการซ้ำซ้อนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาฉะนั้น ผมมองว่าโครงสร้างใหม่ นะครับจะเปลี่ยนแปลงอะไรผมไม่ติดใจแต่ขอให้เปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการเรียนการสอนให้เด็กได้รับผลประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกระทรวงเพื่อประโยชน์คนที่อยากจะไปมีอำนาจมีตำแหน่งนะอันตรงนี้ผมเห็นด้วยว่าจะต้องวิเคราะห์ให้ดีการที่จะเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อให้นำไปสู่การปฏิบัติโดยเฉพาะถึงโรงเรียนให้ได้ในโรงเรียนหรือครูอยู่ห้องเรียนแล้วก็ครูได้สอนครบชั้น มีครูวิชาที่จำเป็นเด็กจะต้องได้รับการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาตนเองสามารถเรียนสู้กับโรงเรียนที่อยู่ในเมืองได้ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ทำให้เด็กในทั้งประเทศได้มีความเสมอภาคกันเนี่ยนะครับก็คือทุกโรงเรียนจะต้องมีความพร้อม แล้วก็ทุกโรงเรียนก็จะต้อง มีครูครบชั้นมีครูทุกวิชาเอกแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาการเรียนการสอนไปสู่ยุคโลกาภิวัตน์ได้นี่คือสิ่งที่ผมมอง ก็คาดหวังว่า1 ปีที่จะ มาถึงเนี่ยสิ่งต่างๆที่มองว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กโดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างควรจะเร่งรัดให้จบภายใน1 ปีนะครับแล้วหลักเกณฑ์การคัดครูคัดผู้บริหาร ใหม่ที่จะคัดให้เกิดมีความรู้ความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะฮะด้าน ดิจิตอลเนี่ยนะฮะจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ผมก็เชื่อว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพลทีปสุวรรณท่านมองจุดนี้ผมเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะนำนโยบายของท่านไปสู่การปฏิบัติขอบคุณครับ